สวัสดีครับผมเกมจาก Tip Auto Technic พระราม 2 นะครับ ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ทางบริษัททิพย์ออโต้เองก็ได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่เชื้อทั้งตัวพนักงานเองและคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แต่เราจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างไร เชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ ตามมาเลยครับผม สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ Tip Auto Technic พระราม 2 นะครับ ขั้นแรกเราให้คุณลูกค้าทุกท่าน สแกนวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราให้ลูกค้ากดเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลือกชมสินค้าหรือบริการของเราทุกชิ้นนะครับ สำหรับห้องรับรองของเรานะครับ คุณลูกค้าเราก็ได้จัดแบ่งโซนเพื่อเว้นระยะห่างนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับ ซึ่งทางเราจะจำกัดการเข้าใช้บริการแค่ครั้งละ 3 ท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และในห้องรับรองของเรายังมี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือ Wi-Fi เครื่องดื่มหรือขนมเราก็มีให้ครับผม ครับในส่วนของการทำงานของช่างนะครับ ช่างทุกคนของเราจะใส่แมสในการทำงานตลอดเวลา นะครับ อีกอย่างที่สำคัญเลยนั่นก็คือพนักงานผู้บริหารทุกคนของทางบริษัท Tip Auto Technic นะครับ ผ่านการฉีดวัคซีนโควิด-19 ครบแล้วทุกคน นั่นจึงทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ว่า เมื่อเข้ามาใช้บริการที่ทิพย์ออโต้คุณลูกค้าจะปลอดภัย 100% แน่นอนครับผม ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับ ทางบริษัท Tip Auto Technic ขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับ ที่กำลังปฏิบัติงานอย่างหนักอยู่ในตอนนี้นะครับ และส่วนคุณลูกค้าท่านใด ที่สนใจสินค้าและบริการของทาง Tip Auto Technic นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0846564555 ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ